ำใบ้แล้วให้เราทายว่ามันเป็นปฏิกิริยาอะไร ง่ายไหม แบบคำใบ้มีสามคำเราฟังให้จบก่อนนะ แล้วค่อยยกมือตอบ ใครตอบได้ครูจะไม่ถามตลอดคาบเลย ครูจะไม่สุ่ม ถ้าสุ่มโดนปุ๊บก็แบบคนนี้เคยตอบแล้ว รอด โอเคไหม ง่ายๆมีสามข้อ เอาข้อแรกก่อนนะ ฟังให้จบสามสามคำใบ้ก่อนนะ อันแรก ฉันปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ฟังให้จบก่อนนะ ฉันทำปฏิกิริยากับออกซิเจน อันสุดท้าย ฉันมีเขม่า ตอบไม่ครบ ของไม่อะไร ฉัน อ่า เพื่อนตอบแล้ว ถูกต้อง เดี๋ยวจะจำไว้ ข้อที่สอง ฟังดีๆนะ ข้อที่สองเป็นปฏิกิริยาอะไร คำใบ้แรก ฉันปล่อยออกซิเจนออกมา คำใบ้ที่สอง ฉันทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ยังยังข้อสุดท้าย ฉันช่วยลดโลกร้อนหนึ่งเดี๋ยวคุณนับ เดี๋ยวคุณนับ หนึ่งสองสามสีแดง อะไรนะ ถูกต้อง โอเค รอด ข้อสุดท้าย <laughs> ใช่เหรอ ข้อสุดท้าย คิดว่าเป็นอะไร เอาเหรอ ใช่เหรอ ฟังก่อน ฟังก่อน ฉันกัดเหล็กได้ ฉันทำปฏิกิริยากับน้ำ ฉันมีค่า พี เอช เท่ากับ สี่จุดสี่ เราจะเรารอดแล้วไง ค่านี้เรารอดแล้ว เดี๋ยวคุณจะนับหนึ่งสองสามยกมือ หนึ่ง สาม นี่นี่นี่ <laughs> แล้วไม่มีสติอะไรนะ ถูกต้องค่ะ ทุกคนก็จำได้คร่าวๆใช่ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูจะให้ทำกิจกรรม ดูจากใบกิจกรรมรอบที่แล้วอ่ะ เราเขียนอะไรลงไป เรารู้อะไรบ้าง แนวทางอ่ะ หน้าสุดท้ายอ่ะ ในตารางอ่ะ มันมีอะไรบ้าง มี มีปฏิกิริยาสามอัน มีประโยชน์ มีโทษ แล้วก็แนวทางใช่ไหม อ่ะ กิจกรรมที่ครูได้ทำวันนี้ก็คือ ฟังนะนักเรียนแต่ละกลุ่ม ให้เลือกปฏิกิริยาสามอันอะที่เราเรียนไปอะ กลุ่มเราอะเลือกอะไรเลือกมาหนึ่งอัน เลือกมาหนึ่งอันเสร็จปุ๊บก็ให้สืบค้นข้อมูล จากในใบใบความรู้ที่ครูให้ แล้วก็จากอินเทอร์เน็ต ครูให้ใช้โทรศัพท์ได้เฉพาะสืบค้นข้อมูลในกิจกรรมเท่านั้นนะคะ ใช่ เลือกอันนึงที่เราสนใจ แล้วก็หาประโยชน์กับโทษของมันว่ามีอะไรบ้าง เขียนสมการข้อความของปฏิกิริยานั้น แล้วก็ยกตัวอย่างวิธีการป้องกัน และก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ใครไม่เข้าใจตรงไหน ใครไม่เข้าใจตรงไหนไหม ทำใส่กระดาษพูฟเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษพูฟให้ แล้วก็สีกับเมจิกให้แต่ละกลุ่ม อ่ะทำได้ไหม เสร็จปุ๊บครูจะให้เวลานักเรียนทำอ่ะหนึ่งหนึ่งชั่วโมง หรืออาจจะเร็วกว่านั้น ถ้าเราทำเสร็จเร็ว เราก็จะได้ไปกินข้าวเร็วขึ้น เสร็จปุ๊บก็ให้ออกมานำเสนอแต่ละกลุ่มว่ากลุ่มแต่ละคนเนี่ยเลือกอะไร ได้ค่ะ ส่วนสมการเคมีได้ไหมน่ะ น้ำรู้ไหมว่าเขียนยังไง คาร์บอนไดออกไซด์รู้ไหมเขียนยังไง น้ำเป็นยังไง เอช ทู โอ คุ้นไหม เออ แล้วคาร์บอนไดออกไซด์อ่ะคุ้นไหม เขียนไง C ใช่ ซี โอ อะไร ห้อย ห้อยสอง ใช่ ส่วนน้ำตาลหนู search ได้ <laughs> ใช่หนู เฮ้ย อันนี้นี่ใช้สืบค้นอะไรคะ อุ๊ย เล่นเหมือนน้องชายคุณเลย น้องชายคุณเล่นแต่ Roblox แล้วมันก็ขายรหัสอะไรอย่างเงี้ย เล่นเอาจริงเอาจังมากเลยอ่ะ ดีแล้วอย่าไปถึงขั้นนั้นเลย ตามงานแทบไม่ทัน มันน้องครูเกือบติดศูนย์เพราะ Roblox มัวแต่เล่นอ่ะ เออ อุ๊ย เอาเลยไหมล่ะ เดี๋ยวแจกเลยพร้อม ครูให้ทำไร เนี่ย เพื่อนหาสมการอยู่ทำไมเราไม่ search ช่วยกัน แทนที่เราจะรีบเขียนเนื้อหาให้มันเสร็จแล้วมาตกแต่ง สิบเอ็ดโมงสิบห้านะ ได้แค่ไหน present แบบนั้นเลยนะ ครูให้ present แบบนั้นเลย เราไม่เสร็จก็ present ทั้งไม่เสร็จอ่ะ เฮ้ย กลุ่มชายแท้มันก็ทำงานไวเหมือนกันนะ ชายโฉด ชายโฉด ยา ชายฉกรรจ์ ไหนดู กลุ่มไหนมีปัญหาอะไรถามได้เลยนะ ไม่มีเมจิก ครูก็ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ งั้นก็ไม่มีแล้วอ่ะนักเรียน มันก็ไม่มีแล้วอ่ะ ข้ามข้ามหน้าถ้าครูได้สอนเดี๋ยวครูเอาเกมมาให้เล่นเอาเปล่า อุ๊ย ใครพูดไม่เอานะ ขอโทษละกันที่ไม่ได้เอา Roblox มาให้เล่นอ่ะ อ๋อ <laughs> ขอโทษ <laughs> ไม่เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าได้เจอกันอีกเดี๋ยวครูจะหาเกมมาให้เล่นในห้องดีกว่า อยากเล่นไหม ไหนเรา อุ้ยนี่เราดูเราหาอันนี้เรา search หาเหรอ เราดูเองปะ หรือว่าเขามีมาให้แบบนี้เลย อ๋อ เอออันนี้อันนี้ดีนะเขาดุลสมการมาให้เราเลยอ่ะ เฮ้ยใช่ป่าวะดุล สอง เดี๋ยวนะไหนหนูเปิดตรงไหนครูดูหน่อยสิ อ๋ออันเนี้ยเหรอ O สอง โอเคเขาดูแล้ว เราเรียนเราจำได้ไหมเนี่ยดูสมการอะ ดูว่างเปล่า ดูว่างเปล่า มันติดไหมน่ะเอาไปอ่ะมันติดไหมน่ะ อืม อุ้ย น่ารักเลย หมีภู สับสนนะเราดูว่าของเรากับของเพื่อนอะมันเหมือนกันไหมการสืบค้นอะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐิชา อินทรีย์เป็นตัวแทนของกลุ่มสอง วันนี้จะมา อธิบายเรื่องการเกิด ฝนกรดค่ะ ฝนกรดเกิดจากน้ำฝนทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ได้สารละลายที่มีสมบัติเป็นกรดอ่อนๆ สมการข้อความ แก๊สไนโตรเจน บวกน้ำ ได้กรดไนตริก บวกแก๊สไนโตรเจน มอนอกไซด์ และ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์บวกน้ำได้ กรดซัลฟิวริก สมการเคมีได้ดังนี้ สาม เอ็น โอ สอง บวก เอช สอง โอ ได้ ส สอง เอช เอ็น โอ สาม บวก เอ็น โอ และ เอส โอ สาม บวก เอช สอง โอ ได้ เอช สอง เอส โอ สี่ ตัวอย่างการเกิดฝนกรดที่มนุษย์สร้างขึ้นคือการปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้ต่างๆ และการเกิดตามธรรมชาติคือไฟป่า ภูเขาไฟ การย่อยสลายของซากพืชและซากสัตว์ ประโยชน์ ช่วยชะลอภาวะโลกร้อน โทษ ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุของผิวหนัง แนวทางการป้องกันคือใช้ของรีไซเคิลค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ กลุ่มต่อไปค่ะ มีสังเคราะห์แสงแล้ว ฝนกรดแล้ว กลุ่มที่สามเป็นไร เอามาเร็ว ถ่ายไว้นะดาว ติ๊กต็อก จะจะพูดแล้ว
สวัสดีครับ ปฏิกิริยาการเผาไหม้ประโยชน์ ใช้ขับเคลื่อนยานพาหนะ ผลิตกระแสไฟฟ้าและประกอบอาหาร โทษ เขม่าทำให้เกิดการระคายเคือง และคาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้ร่างกายรับออกซิเจนน้อยลง
แนวทางการป้องกันนะครับ ลดเอ่อลดการเผาไหม้ในชีวิตประจำวัน การเผาขยะ แล้วก็ใช้วัสดุรีไซเคิล สมการสมการข้อความนะครับ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนบวกกับแก๊สออกซิเจนนะครับ จะออกมาเป็นน้ำแล้วก็บวกกับคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็สมการเคมีของมีเทนนะครับ ซี เอช ซี เอช สี่ บวกกับ โอ ทู ได้ เอช ทู โอ ได้ แล้วก็บวกกับ ซี โอ ทู ครับ เป็นของแก๊สมีเทนบวกกับแก๊ส
เออ เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้ สมการนี้สมบูรณ์ไหมเผาไหม้สมบูรณ์ไหม ดูจาก อ่า มันมีโทษยังไง การเผาไหม้ ขอหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโทษ อ่า ทำให้โลกร้อน แล้วอันนี้ อันนี้อะไร ปฏิกิริยาอะไรนะ อ่า ขอโทษหน่อย อ่า ระคายเคืองกับผิวหนัง ดินเปรี้ยว มีอะไรอีก ดินหวาน ไม่ใช่แล้ว อ่า แล้วประโยชน์ ประโยชน์ของการเผาไหม้ใช้ทำอะไรหนึ่งอย่าง ฮะ การเผาไหม้มีประโย ชน์อะไร ไม่ เผาไหม้เผาไหม้ ทำอะไร เออขับเคลื่อนรถยนต์ ประกอบอาหาร อันนี้อ่ะผลกรดช่วยอะไร อุ้ย เออ แปลว่าเราไม่ได้ฟังนะเนี่ย เพื่อนบอกว่าช่วยชะลอโลกร้อน และนี้อ่ะ สังเคราะห์แสง ผลิตออกซิเจนให้เราหายใจ กับ มันทำอะไร เออ มันดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ค่ะ เดี๋ยวเช็คชื่อท้ายคาบแล้วก็จะปล่อย
สี่สิบแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวปล่อยก่อนครับ เดี๋ยวครูขออีกเรื่องเดียวครูปล่อยเลย เรื่องเดียวที่แปลว่าสั้นมาก จริงๆ นี่
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ยัง อันนี้อะไร หมีขั้วโลก รู้ไหมทำไมมันเป็นแบบนี้ เออ มันหิว ทำไมมันถึงหิว ใช่ มันไม่มีอาหาร แล้วเราเห็น เห็นไหมเนี่ย มันจะ พอมันไม่มีอาหาร มันก็ไม่มีที่อยู่ด้วย ทำไมมันถึงไม่มีที่อยู่ โลกร้อน อะไร อันนี้อะไรหายไปเนี่ย โลกร้อนปุ๊บอะไรละลาย เออ น้ำแข็งขั้วโลกละลาย หมีก็จะไม่มีที่อยู่ ใช่ไหม เออ ซึ่งอีแก๊สที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้ เรื่องการเผาไหม้เนี่ย ทั้งคาร์บอนไดออกไซด์ ทั้งมีเทน ทั้งไนไนโตรเจนออกไซด์อะไรพวกเนี้ย มันก็ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ไง เห็นปะ เออ แล้วเวลาดวงอาทิตย์มันเอาแสงเข้ามา เนี่ย พอโลกมันจะสะท้อนออกไปอ่ะ มันก็เด้งกลับมา เนี่ย มันก็จะเด้งกลับเข้าโลกตัวเอง มันก็จะเป็นโลกร้อน ใครงงบ้าง อันเนี้ยไม่งงหรือว่ารีบอยากให้รีบปล่อย เออ เนี่ยมันก็มีเท่านี้แหละที่เป็นโลกร้อนน่ะทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลมาจากอะไรเนี่ย แก๊สอ่ะ มันมาจากปฏิกิริยาอะไร เออ มาจากการเผาไหม้แค่นั้นแหละ อ่า เดี๋ยวจะเช็คชื่อนะ เดี๋ยวหาปากกาก่อน